นิทานอีสปเรื่องนกเค้าแมวกับแมวและหนู นกเค้าแมวตัวหนึ่งได้รับบาดเจ็บขาหักไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนมาหลายวันแล้ว มันจึงอ้อนวอนให้แมวพามันออกไปเดินเล่นข้างนอกแมวก็เต็มใจช่วยและแบกมันเดินมาเรื่อยๆจนถึงบ้านของหนู เมื่อหนูได้ยินเสียงก็ออกมาดูแล้วถามว่าเจ้าทั้งสองมาทำอะไรกันที่นี่หรือแมวตอบว่า นกเค้าแมวอยากพบเจ้าข้าก็เลยพามาหนูรู้ว่าพวกมันมีเจตนาที่ไม่ดีแน่จึงตอบไปว่า เจ้าแมวเจ้ารู้หรือไม่ว่าเจ้าไม่เพียงแต่จะนำความโชคร้ายมาสู่ข้าเท่านั้น แต่เจ้าอาจจะนำความหายนะไปสู่ลูกๆของเจ้าอีกด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคบคนชั่วมีแต่จะนำความวิบัติมาสู่ตนและคนรอบข้าง พุทธภาษิตนอสังคโมปาปัชเนนะเสยโยสมาคมกับคนชั่วไม่ดีเลย ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่าถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ช่วยกันกดติดตามกดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลยส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องวัวกับแพะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีวัวตัวหนึ่งกำลังหนีการไล่ล่าของราชสีห์ มันวิ่งมาจนถึงปากถ้ำแห่งหนึ่งจึงคิดจะเข้าไปอาศัยซ่อนตัวในนั้นโดยไม่รู้ว่ามีแพะตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในถอ ถ้ำนั้นก่อนแล้วเจ้าแพะเห็นวัวกำลังจะเข้ามามันจึงกระโจนออกมาขวางพร้อมกับขู่ไม่ให้วัวเข้าไปข้างในอย่าเข้ามานะ ถ้าเจ้าเข้ามาข้าขวิดเจ้าท้องแตกแน่ๆเจ้าวัวโมหมากอยากจะสั่งสอนเจ้าแพะแต่เมื่อนึกขึ้นได้ว่าราชสีห์กำลังตามล่าอยู่จึงเลิกคิดตอแยกับแพะ แล้วพูดก่อนที่จะเดินจากไปว่าหน่อยแน่เจ้าแพะ อย่าเข้าใจผิดว่าที่ข้าจากไปเพราะกลัวเจ้าหรอกนะถ้าข้าไม่ต้องหนีเอาชีวิตรอดแล้วล่ะก็ข้าจะสั่งสอนให้ เจ้ารู้ฤทธิเดชของข้าเสียบ้าง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงเลือกเอาตัวรอดดีกว่ามาทะเลาะกับคนพาล พุทธภาษิตอนาคตโปปัตโปปายอตีตัสสานุโสจนาเอเตนพาลาสุอัสสันติโนโลริโตลุโต คนขลาวย่อมซูบซีดเพราะคำนึงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง เพราะเศร้าโศกถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วเหมือนต้นอ้อสดที่ถูกตัด ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องเด็กชาวไร่กับหอยทาก เด็กชาวไร่คนหนึ่งเดินหาหอยทากตามป่า เพื่อนำมาย่างกินเป็นอาหารเขาจับหอยทากได้ตัวหนึ่ง เขาจึงก่อไฟเพื่อย่างมัน หลังจากที่ย่างไปได้ไม่นาน เขาก็ได้ยินเสียงล้อเลียนเปลวไฟจากเปลือกหอยที่กำลังถูกย่างอยู่ เปรี้ย เปรี้ยเปรี้ย เด็กชายจึงพูดว่า เจ้านี่มันแย่จริงๆ เปลือกที่เปรียบเสมือนบ้านของเจ้ากำลังถูกเผาอยู่แท้ๆ แต่เจ้ากลับมาเล่นสนุกอยู่ได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การจะทำสิ่งใดควรคำนึงถึงกาลเทศะด้วย พุทธภาษิตรักเขยยานาคตังพยัง พึงป้องกันภัยที่ยังมาไม่ถึง ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องต้นโอ๊กกับต้นอ้อ วันหนึ่งเกิดลมพายุใหญ่พัดกระหน่ำรุนแรงไปทั่วทั้งป่า ต้นโอ๊กต้นหนึ่งไม่อาจต้านแรงลมไหว จึงโค่นลงมาแบบถอนรากถอนโคน แต่ต้นอ้อเล็กๆที่อยู่ข้างๆกลับไม่เป็นอะไรเลย ต้นโอ๊กแปลกใจมาก จึงถามต้นอ้อว่า พวกเจ้าเป็นเพียงแค่ต้นไม้เล็กๆที่บอบบางและอ่อนแอ แต่ทำไมเวลาโดนพายุพวกเจ้าถึงไม่เป็นอะไรเลย ต้นอ้อจึงตอบว่า ก็เพราะท่านทำตัวแข็งต้านกระแสลม ท่านจึงโค่นล้มได้ง่าย แต่พวกเราโอนอ่อนไปตามแรงลม จึงรอดพ้นจากพายุในครั้งนี้มาได้โดยไม่ได้รับอันตรายใดๆยังไงล่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้อ่อนน้อมย่อมสามารถอยู่รอดได้ดีกว่าผู้ที่แข็งกร้าว พุทธภาษิต ในที่ใดยังไม่รู้จักคนโดยกำเนิด หรือโดยขนบประเพณี เมื่ออยู่ในที่นั้นหมู่คนที่ยังไม่รู้จักกันไม่ควรทำความถือตัว ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ นิทานอีสปเรื่องพี่และน้อง
ครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกันสี่คนมีพ่อแม่ลูกชายและลูกสาวทุกครั้งที่พ่อแม่ออกไปทำงานนอกบ้าน
พี่ชายมักจะรังแกน้องสาวเป็นประจำ วันหนึ่งพี่ชายใช้ไม้ตีน้องสาวอย่างแรง ชายชราที่อาศัยอยู่บ้านใกล้ๆ
มาเห็นเข้าจึงพูดกับพี่ชายว่าถ้าพ่อกับแม่ของเข้าอยู่บ้านเจ้าคงไม่กล้าทำอย่างนี้กับน้องสาวหรอก
จริงไหม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนเกเรมักทำดีเมื่ออยู่ต่อหน้าแต่ทำชั่วเมื่ออยู่ลับหลัง พุทธภาษิต ปัตถิโลเกระโหนามปาปะกัมมังปะกุพพโต ปัสสันติวนภูตานิตังพาโลมนยเตระโห ชื่อว่าที่ลับของผู้ทำความชั่วไม่มีอยู่ในโลก คนทั้งหลายเห็นเป็นป่าแต่คนเขลาสำคัญที่นั้นว่าเป็นที่ลับ ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ